สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้เทคนิคนะครับที่ผมทำเป็นประจำนะครับทุกๆวันนะครับ โดยการวางของสิ่งหนึ่งนะครับไว้ที่หัวนอน นะครับ แล้วจะทำให้ท่านเนี่ยสุขภาพดีไปตลอดชีวิตนะครับ ดีแบบมากๆด้วยและผมทำมาหลายปีมากๆแล้วนะครับ สิ่งนั้นก็คือ น้ำเปล่า1ขวดครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้วางน้ำไว้ที่หัวนอนนะครับ จะเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำแร่ก็ได้นะครับ ขอให้เป็นน้ำสะอาดพอ ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแค่น้ำเปล่าพอนะครับ วางไว้ที่หัวนอน เพราะว่าตอนกลางคืนร่างกายเราจะเกิดภาวะขาดน้ำนะครับ บางครั้งตื่นขึ้นมาเราคอแห้ง ถ้าเราได้ดื่มน้ำเนี่ย การนอนของเราก็จะหลับสนิทดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่หิวกระหาย แล้วก็ไม่ขาดน้ำตอนกลางคืน สมดุลร่างกายปกติดีมากๆ ลองเอาไปใช้กันดูครับ ง่ายแต่ชีวิตดีแน่นอน